สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม New-Kang Channel วันนี้เรามาต่อกันในเรื่องข้านี่แหละจะรวยที่สุดในโลกในตอนที่ 3 ถึงตอนที่ 5 กันนะครับ ยังไงเราไปรับชมกันเลย ลุกขึ้นมา มองอะไรมั่ว ถ้ายังมองอีกแกได้โดนยิงแน่ เมื่อกี้แกก็ยิงฉันไปแล้วครั้งหนึ่งนะ นี่ อย่าโม้พูดตะกุกตะกัก เงินพี่ใหญ่คนนั้นหล่นแล้ว ผมแค่อยากจะบอกเขาก็เท่านั้นเอง เงินอะไร ปล่อย บอกฉันให้ชัดเจน ปิง หลินเทียน เขาทำอะไรที่นี่ เงินที่คุณมัดไว้หล่นที่ขาแล้ว สูใจนาย ผมว่านะ แม้พวกคุณจะมีถุงเงินมาใส่ แต่พี่ใหญ่คนนี้ก็น่าสงสารจริงๆ ต้องใช้กางเกงตัวเองใส่เงิน ไม่นะ เงินนี่มาจากไหนกัน มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยนะ แม้พี่ใหญ่คนนี้จะเอาเงินใส่ให้เต็มกางเกงอย่างมากก็ได้แค่ไม่กี่หมื่น ยังไงก็ไม่สะดวกเท่ากับใส่ถุงหรอก หรือว่าให้ผมไปหากระเป๋านักเรียนให้คุณดีกว่าเอาไหม ไม่ใช่นะ นี่มันต้องเป็นแผนไอเด็กเลวนี่แน่ ผมก็แค่ผู้หวังดีคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พี่ใหญ่อีกคนก็ไม่ได้โง่นะ รู้จักหาผู้ช่วยมาช่วยเขาซ่อนไว้ ก็คือหญิงสาวคนนี้ไง หลินเทียนนาย ชู่ ร่วมมือหน่อย หญิงสาวคนนี้ก็ถูกบังคับไม่มีทางเลือก ต้องช่วยซ่อนเงินให้กับพี่ใหญ่อีกคน เงินมหาศาลเลือกใช้กฎข้อที่ 1 เงินสามารถปรากฏในสถานที่ที่กำหนดไว้ของผู้ใช้ระบบ จำนวนจะถูกกำหนดโดยผู้ใช้ ฉัน พวกนายแต่ละคนน่ะ ปกติก็ไม่ซื่อกันอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลางานทำงานใหญ่ ยังจะเมียมาคิดกอบโกยอีก ปกติพวกเราไม่เคยทำเรื่องอะไรให้นายขุ่นเคืองใจเลย แต่นายกลับไม่ไว้ใจเราเลยงั้นเหรอ ผมบอกนายแล้วว่าพวกเราไม่ได้ทำ ไม่ใช่นาย งั้นคนอื่น เอามันมาจากอากาศอย่างนั้นเหรอ พี่ใหญ่ก็คือพี่ใหญ่อยู่ดีนั่นแหละ แค่นี้ก็เดาถูก พี่ใหญ่แบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้วสิ คุณก็เอาเงินไปไว้ที่พื้นทางนู้นด้วยไม่ใช่เหรอ ลู่เห่าผิง นายก็ไม่สะอาดเหมือนกันนี่ ไอ้เลวนี่ นายเรียกชื่อจริงของฉันออกมาจนได้ ไปตายซะ ปัง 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 เฮ้ย แย่แล้ว คล้ายกับว่ายังใช้เงินไม่หมดยังเหลืออีก100,000ติ๊กต๊อก แกรก เป็นแผนชั่วของแกทั้งหมดไปตายซะ โอกาสจะใช้เงินมหาศาล ฉันต้องรักษาชีวิตไว้เพื่อใช้เงินที่เหลืออีก100,000ด้วย ตอนที่ 4 แก เป็นเพราะแกทำให้พวกเราแตกคอกัน ไปตายซะ หลินเทียน ระวัง ปัง เอาตัวมาบังกระสุนให้ลูกศิษย์ นับถือใจอาจารย์ของฉันคนนี้จริงๆ เฮ้อ เหรอ เอ๊ะ ไอ้โจนี่เจอความดีของฉันเข้าไป ทำให้หวั่นไหวแล้วงั้นเหรอ เช่นนี้ฉันก็ตายแบบไม่เสียดายชีวิตแล้วล่ะ เอ๊ะ ไม่ถูกดิ ทำไมไม่เจ็บเลยสักนิด เอ๊ะ วันนี้เจอผีเปรตแล้วจริงๆ อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือของไอเด็กเวรนั้นด้วย ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะยิงไม่เข้า ปุ้ม โอ๊ย ตาฉัน ว้าว ระเบิดแล้ว ไอ้คนชั่วได้รับกรรมไวจริงๆ สามารถเปลี่ยนเอาเงินไปอยู่ในปืนให้ระเบิดได้ หลินเทียน ก่อนเธอจะตกใจช่วยเอามือออกไปก่อนได้ไหม มือเธอจับโดนหน้าอกฉันแล้ว ฮ่า เมื่อกี้ตกใจไปหน่อยครับ ไม่ทันได้ระวัง ขอโทษนะครับ อาจารย์เฉิน รู้สึกดีจัง สูญหาย แค่โดนก็หายไป เหมือนระบบพูดไม่มีผิด คาดว่าเงินนี้ฉันเอามันออกมาไม่ได้จริงๆแล้วแหละ ตุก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  เอ๊ะ ทำไมเรียบร้อยแล้วล่ะ คุณลุงตำรวจ อ๋อ ไม่สิ คุณป้าตำรวจ ตรงนี้ก็คงต้องให้คุณจัดการแล้วล่ะครับ ผมจะไปทำงานสายแล้ว งิง เอ๊ะ นั่น200หยวน หรือจะเป็นของกลางงั้นเหรอ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวก่อน ข้างหน้านั่น หยุดอยู่กับที่นะ ใครป้า ฉันเพิ่งจะเรียนจบนะ รูปร่างของคุณตำรวจช่างเร่าร้อน ตอนที่ 5 3 วันต่อมาหลังจากการปล้น เวลาของการสอบซ่อม ฟี่ขอบหลินเทียน ไอ้ผียากจนนี่ หลับในเวลาเรียนอีกแล้วเหรอ หอ หลินเทียน เวลาเรียนตั้งใจฟังหน่อยสิ ไม่ทันไรก็หลับซะแล้ว น่าจะเมื่อวานผมคงทำงานเหนื่อยไปหน่อยนะครับ พี่หาว ไอ้ผียากจนนี่มันกล้าต่อปากต่อคำกับครูด้วย มันต้องโดนทำโทษแน่ๆ เมื่อวาน ครั้งนี้ยกให้ละกัน ครั้งต่อไปห้ามทำแบบนี้อีกละ ว้า มันรอดไปได้ไง ดึง ข่าวสด เมื่อวานธนาคารถูกการปล้นนักศึกษาลึกลับใช้ไหวพริบดียอดเยี่ยมจับการโจรได้อย่างราบเรียบ อะไรกัน ไอ้ผียากจนนี่ ได้ยังไง ตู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  ตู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  ฮ่า หลินเทียน ได้ยินข่าวมาว่าเมื่อวานนายช่วยชีวิตคนไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข่าวที่ฉันดูบอกว่าหลินเทียนใช้ศิลปะการต่อสู้ระดับสูงจัดการพวกโจรทั้งหมด หลินเทียนฉันพูดถูกใช่ไหม ถูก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 ทั้งหมด ถูกทุกคน งั้นต้องฉลองกันหน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้นายเป็นคนดังใหญ่แล้วนะ แบบนี้นายต้องเลี้ยงข้าวเพื่อนๆทุกคนสักมื้อแล้วล่ะ ใช่ ไม่งั้นจะเรียกว่าเซเลบได้ยังไงกันล่ะ จริงด้วย หลินเทียน นายเลี้ยงพวกเราหน่อยสิ เอ๊ะ จะให้ฉันจ่ายเงิน หนีดีกว่า เอ๊ะ ที่แท้ก็เป็นผียากจน ก็ใจไม่ถึงแค่นี้ก็วิ่งหนีแล้ว ยังจะเป็นคนดังอีก หมอบ หืม โรงอาหารนะ ฉันเลี้ยงทุกคนเลย ไปกินข้าวที่โรงอาหาร ภารกิจมาถูกเวลาพอดี ไปกินข้าวที่โรงอาหารจะเสแสร้งยังไง ไม่รู้ว่าจะคิดทำอะไรกันแน่ ก็จบไปแล้วนะครับ กับตอนที่ 5 ในวันนี้สำหรับใครที่ชอบหรืออยากติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ผมจะได้นำไปพัฒนาต่อไป แล้วก็ขอขอบคุณ จากเพจ Fanta มังงะด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆให้ เราฟัง จากวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ